จากกรณีเรื่องราวของอดีตสามีภรรยา พิธีกรหนุ่มชื่อดัง พีเค ปิยวัฒน์ เข็มเพชร และโยเกิร์ต ณัฐฐชา บุญประชุม ที่เซ็นใบหย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมการเปิดวาร์ปนางแบบสาวชาวเวียดนาม jolie nguyen ที่ถูกชาวเน็ตโยงเป็นมือที่ 3 ที่ทำความสัมพันธ์ พีเค โยเกิร์ตขาดสะบั้น แต่ต่อมาทางด้านต้นสังกัดของนางแบบคนดังกล่าวก็ได้ออกมาโต้ว่า เรื่องราวดังกล่าวไม่เป็นความจริง และสถานะเป็นเพียงเพื่อนกันเท่านั้น ล่าสุดพี่ชายแท้ๆของพีเคอย่างหนุ่มชลทิศเข็มเพชร มาโพสต์แชทจากฝั่งพี่ชายทำนองว่าน้องชายของตนโดนสูบ ทางฝั่งโยเกิร์ตยังไม่ย้ายออกจากบ้านสักที สร้างความสงสัยให้ใครหลายๆคน ต่อมาเมื่อเช้าไปส่องความเคลื่อนไหวในไอจีของโยเกิร์ต ณัฐฐชานั้น พบว่ามีการเคลื่อนไหวแบบเชิดๆเลิศๆเดินแบบบนรันเวย์เป็นสาวสตรอง ไม่ได้พูดถึงเรื่องราวดังกล่าวแต่อย่างใด ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ